สวัสดีนะครับ ทีมงาน BKK2 ก่อนที่จะมีประชุม conference วันพฤหัสนี้นะครับ ผมแจ้งให้ทราบนะ ก็จะมีคนที่จะต้องเข้าประชุมนะครับ ก็คือคนที่เคยเข้ามารอบแรกๆแล้วนะครับ ก็คือหนึ่งก็คือตู่นะครับ ตู่นะ แล้วก็ พึ่งนะครับ พึ่งนะ แล้วก็บางเสาธงนะครับ ใช่ ตอนนี้นะครับ สามคนนี้ก่อนนะ เป็นหลักๆนะ โดยคราวนี้เนี่ยผู้ใหญ่จะโฟกัสถามคุณนะครับ ว่างานเนี่ยคืบหน้าไปแค่ไหน จากที่เราคุยกับคราวที่แล้วนะครับ หลักๆก็คือเรื่องของไฟแดงนะ เซลล์ไฟแดงนะครับ คุณทำเป็นยังไงกันบ้าง เตรียมข้อมูลไว้เล่าให้ผู้ใหญ่ฟังนะครับ ทำไปแล้วกี่จุดนะครับ แต่ละจุดเป็นยังไงบ้าง ใช้ใครทำนะครับ ยอดขายเป็นยังไง เตรียมรายละเอียดมาให้ดีนะครับนะ เวลาผู้ใหญ่ถาม เราก็ตอบให้ฉะฉานไปตามสิ่งที่เราทำนะครับ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่ให้ทำเป็นการบ้านนะครับ รู้สึกผมจะบอกก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหม แต่คราวนี้เขาจะถามนะ เรื่องที่ให้เราไปเก็บยอดขายของรถติดในซอยอะไรเงี้ยนะ รถติดในซอยก็หมายถึงว่าไม่ใช่ถนนใหญ่นะ เราไม่ได้พูดถึงถนนใหญ่ หมายถึงในซอย ในซอกซอย ในตรอกอะไรเงี้ย ที่ในกรุงเทพเราก็รู้ว่ามันจะมีถนนเล็กลงมา ถนนย่อยอะไรเงี้ยนะ บางช่วงมันกำลังจะออกไปถนนใหญ่ มันก็ติดอยู่ในซอยอะไรเงี้ย ให้เราไปเก็บนะ เก็บยอดขายตรงเนี้ย ก็เลือกทำเลดูนะครับ ว่ามันควรจะไปขายที่ไหนอย่างไรนะ ตรงเนี้ยเหมาะสำหรับเซลล์ไฮบริดนะ เซลล์ไฮบริดก็ได้นะ เซลล์พาร์ทไทม์ก็ได้นะ เซลล์ไฮบริดก็คือระหว่างไปส่งเขตเก็บเขต หรือว่าระหว่างที่คุณจะไปขายหมูกระทะตอนเย็นก็ได้นะ คุณก็มีบางจุดที่รถติดใช่ไหมก็หาที่จอดนิดนึงนะครับ แล้วก็ไปเก็บยอดขายสัก 5 ชุด 10 ชุด อะไรก็แล้วแต่นะ มันเป็นยอดที่มาเป็นส่วนเสริม ระหว่างการทำงานของคุณในแต่ละวันนะ นอกจากว่าคุณจะขายในพื้นที่หลักที่คุณทำเป็นประจำอยู่แล้วนะ แม้กระทั่งไฟแดงก็ตามนะ ก่อนจะออกไปไฟแดงก็เก็บตรงนี้สักหน่อยนึง หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นซอยเล็กๆที่มีรถติดสะสมประมาณหนึ่งอ่ะ คุณก็อย่าปล่อยให้มันเปล่าประโยชน์ก็เก็บยอดมา แล้วก็ช่วยเอามาเล่าให้ฟังด้วยนะ ผู้ใหญ่ต้องการให้คุณมีรายละเอียดนะครับ เมื่อกี้เสี่ยพูดถึงตู่บ่อยนะ ตู่ครับ ตู่เตรียมข้อมูลมาให้ดีนะครับ ตู่กับพึ่งนะ บางเสาธงก็ด้วยนะครับ บางเสาธงเรื่องแยกไฟแดงของคุณแล้วก็เรื่องอันนี้เขาเรียกวิธีการโฉบเขาเรียกโฉบนะ โฉบขายตามรถติดในจุดต่างๆนะ ก็ถือว่าให้เตรียมการบ้านมานะครับ วันพฤหัสนี้เราประชุม conference กันก็เตรียมข้อมูลมาให้ปึกเลยนะ ให้ผู้ใหญ่ประทับใจด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ